โอเคสวัสดีเอฟซีทุกคนออกกิฟต์นีกามาอยู่กันกับสอของเบนนั่นนึงคือเก่าทุกคนสำหรับกิฟนีเฮากัมาอยู่กับตัวละครอดัตคือเก่าทุกคนเลยกัอาจจะมาตอบคอมเมนต์ได้เลยคอมเมนต์นะทุกคนเนาะที่บอกให้อาจับตัวละครอดัตระเดินอ่าในแรลงแน่ยอาเดินเกมแต่ต้นเกมจนจบให้เบิงแน่ยอาเดินเกมแนวใดเป็นแนวใดหน่อทุกคนเนาะอ่าสำหรับกิฟนีกาซิมัตจัดให้เลยทุกคนอาจารย์ให้ตามคำขอเลยกัมาเบิรงนกันเนาะทุกคนเนาะอาว่าเบนนั่นหนึ่งดินอาดัตเนี่ยไปเดินเกมแนว ไปบอการทุกคนในเกมทุกคนอ่าไปที่เข้ามาแล้วทุกคนกัอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองยูทูบนำเนาะทุกคนเนาะอ่าถตาว่าบางคลิปนี้ในซองติ๊กตอทุกคนก็อย่าลืมากไปกดติดตามสองยูทูบอ่าได้ง่ายๆเลยทุกคนทีหนาโปรไฟล์ติกตอกองนี้นะทุกคนคิกเขาเลยทีหนาโปรไฟล์จะเป็นลิงก์ยูทูบเนาะทุกคนนาะหรือว่าโลโก้ยูทูบมาแหละอ่าแล้วก็คลิกเขาไปเลยทุกคนจะเป็นสองยูทูบดอวยคลับไปเบอรคลิปเต็มคลิปดีได้ตามสบายเลยทุกคนอกัน ทำมาเนาะทุกคนเนาะเขาไปยืนครูก็ทำมาดเลยโอ้ยบอกเลยว่าทำมัดก็ตึงเพื่อใดนาะทุกคนเนาะลำบากอยู่ทุกคนแต่ว่ากันายสำหรับเบินอันหนึ่งนะทุกคนเนาะอ่าการยืนเล่นกับอาดัดนี่เทาต้องการแต่สแต็กเฮ้ยจังหวะนี้เทาก็เกือบได้คิวไปเลยนาะทุกคนเนาะเกือบได้คิวอ่าทำมาดไปทุกคนทำมาดก็ถือว่าอ่ากลับบ้านไปทุกคนอ่าหลังจากนั้าขึ้นมาเอาคลิปทุกคนอ่าวิธีการเอาคลิปเทาก็คือแลนหาคลิปไปเขาไปโฮมกันเนาะทุกคนเนาาะอ่เขาไปอยู่ไกล่กันเทาก็ทุบทุกคนอ่ามันจะได้ทุบหลายตัวบาดเดียวเลยนะทุกกกคนนนออ่าาาาหลัังจ้เม อ่าคลิปเล่นนี่คือเก่าอะไรทุกคนอ่าดักปลารักยังเงามทุกคนเนาะอ่าทำมัดอยู่ในนี่ฮะเขาไปทุบซองสามบาทในเลือดมันเกือบเมดเลยทุกคนอ่าแล้วก็เปิดแกแขนนี้ไปนอนทุกคนเนาะถือว่าดันกดเรล่านาวามหมายทุกคนอ่าอาจจะมีซองลบกวนในเด้อทุกคนอ่าขอโทษนำนอนทุกคนเนาะอ่าแล้วเช่นน้กลับบ้านทุกคนเอ่ยยินนอนทุกคนเนาะอ่ายินมาลุยคนเฮาทุกคนเฮาก็เปิดนั่นตีขึ้นไปเลยทุกคนตอนนี้เลเอวซีทุกคนหนาจะเป็นคิวแหลกของเฮาทุกคนจังหวะนี้เรียบร้อยทุกคนโอ้้้้้โหหหเเฮยจจจัังงงวววะะะนนนีีแททคาา่ไดุก โอ้โหน oh mm ี้ชีวิตบอนนี่จะว่าดีเรียบร้อยทุกคนโอ้โหถือว่ายางสวยงามเลยทุกคนเก็บ2ในต้นเกมทุกคนโอ้เลเวลหาทุกคนเลเวลซีเนาะทุกคนเนาะอ่าเขาเก็บ2ไปถือว่ายางสวยงามเลยทุกคนเอ้าหลังจากนั้นขึ้นมาเล่นบล็คือเก่าทุกคนเก็บสแต็คกันไปเรื่อยๆทุกคนเพราะว่าตัวละครอานดับหนึ่งบอกยังไงคือตัวละครที่กินโบพอทุกคนเหตุใจไดนกับโบอีมนะกินเรื่อยๆทุกคนอ่าถึงจะเครื่องจั่มยังจ้ำเลยทุกคนถามว่าสแต็คโบท่านจั่นี่นเออกรยังได้ทุบได้ยังไปเรื่อยๆนเเพรรราาาาาะะะววววว่่่่่ถ้จแลลลตตััคคนนีีป็ท อ่ากินบุิมจากเถือเลยหลังจากนั้นก็เติมเล่นลุ่มนะทุกคนเนาะอ่ามาเจอกับอ่ายินทุกคนโอ้โหสังเกตบางยินทุกคนเฮาถูกเกือบแตะแล่นนะแต่นตคนนะเลเวลหกเองทุกคนเลาวถูกแบบบ้านเจี๊ยบเราเลเวลหาทุกคนเฮ้ยจังหวะนี้เราเขามาทุกคนเฮ้ยเราก็ับไซฮาปังปังฮาก็ถูกรแลบ,บาดหนึ่งเรียบร้อยเลยหลงังจากนั้นก็นี้เฮ้ยแมวขอาเหนาหนาตายขขาหนาหนา,นา,หนาคนาแรนมาแต่วา่าดีแต่อ่าคนเขาขึ้นไปแล้วก็ไปโดนกอดทุกคนหลังจากนั้นเฮาก็บริการบาดทุกคนขึ้นมาเคลียร์เล่นเเเเเเเกกกกก็็็บสสแแตตไไปรืื่่่ออออยๆททุุคคนนนนนาาาาพให้ขงดล์ะะ จังหวะนี้ครับเก็บไปก่อนทุกคนอดใจรอนะทุกคนหลีดดาดเนี่เฮาต้องใจเย็นทุกคนอย่าขฝ้าใจหอนทุกคนเห็นว่าอ่านรีวิวคาอะไรสิว่าเขาไปทุบทุบทุบบัวได้ทุกคนถ้าสแต็กเขาบัวได้ดีมันกับบัวได้คือเก่าทุกคนเอาเอากเก็บไปก่อนทุกคนงานหลังจากนั้นครับอยู่เล่นนี่ทุกคนเฮาต้องดูนะทุกคนหลีดดาดเนี่ดูแล่นขึ้นแล่นลงนะแล่นไปเล่นนั่นเล่นนี่แหละทุกคนอ่าเอากมาเอาคลิปเล่นนี่ขึ้นไปคือเก่าทุกคนโอ้โหทั้งเล่นกลากับบัวขันใหญ่เลยอ่าจังหวะนี้ฮะขึ้นมาเล่นกกกกกกกลล้าาาาอออออออีีีเเเเนนนนนนนะะทททุุคคค่่่่ิิปปปไไตตงมย เออนำตื่มทือแล้วทุกคนหลังจากนั้นก็บรักปลาเนาะเอ้จังหวะนี้ดักปลาเลยสิมีตัวแพยมาจังหวะนี้ท่ามาดมาแเลยอ้าวเวอทุกคนฮาวแปดตูมไปบานึงเกือบแต่ทุกคนจังหวะนี้เขอีมารหนึ่งเดี๋ยวหล่อคนเล่านนาจะใส่อันตียังไปหมดเลยนะทุกคนเนาะอาจังหวะนี้ก็เปิดอ่อันตีก็ไปหาหน้าหนาลทุกคนจังหวะสกิปหน้าหนาด้บอทุกคนโอ้โหทุกคนเกือบแต่ทุกคนแต่เสียได้เข้าถือกระต่ายคน่อางมัดเนยัง คนนะเดี look, okay. ๋ยวมาออกอ่าอ the so ่าปิสาคำรามเป็คนจอกก้อนเน้นแหงไปเลยทุกคนอ่าสำหรับเครื่องกระประมาณนี้นะทุกคนนะอย่าลืมอ่าไปนำใส่เบิร์ทุกคนเดียวเสียึ้นตามหูโป๊กกัเบอร์นะทุกคนเนาะอ่าสำหรับเครื่องหลังจากนั้นก็คืนมาอ่าเอาบัฟตัวนี้นะทุกคนเนาะเฮ้ยยินมาเอาก่อนทุกคนเฮ้ยบังอาจมาเอาบัฟบ่นี่บังการมาเอาบัฟบอเออซองบาทไปทุกคนโอ้โหถือว่าเรากันหลอดไปทุกคนหนาเสียได้ไปทุกคนโอ้ยเนาะว่าเสียเอามันกระคทุกคนได้ทุบแต่ซองมัดเองทุกคนเอ๋อจหวะนี้จะได้ อ่อมิดเอ็มเออร์ลาดดาเออหนาจะเป็นเอ็มเออร์ลาดดาบอแทงเขานี่นะแต่วันนี้ก็เปิดอันตีใส่ทุกคนทางวัดสิเก็บเล่าทุกคนแต่ว่าเล่ากันหนจาจะเขาในปลอมท่านทุกคนเลยโบก่าเข้าไปทุกคนเป็นลายตัวเกิน่นาดอกเตอร์อ่าตอนนี้เลวเก่าอะไรทุกคนอู้ทุบดาเมจดกะมาอะไรทุกคนตอนนี้อ่าสแต็กันลายอยู่ทุกคนอ่าตอนนี้พร้อมบวกอะไทุกคนอ่าโอ้โหทั้งเลนกลางกใส่กันใหญ่เลยจังหวะนี่ จังหวะที่ได้ขอขอได้บออยู่มัดเดียอนี่โอ้โหบอได้ทุกคนสุดท้ายก็เป็นเฮลคืดได้เนาะกคนเนาะโอ้ว่าสิได้คิวไปกับบอได้ทุกคนอ่าทางเลนกลางเฮาก็ไลาบีเลยทุกคนโอ้โหคนเฮาแมงเดือดนอนทุกคนเนาะอ๋อจังหวะนี้เฮาก็มาดักปลานอนทุกคนเนาะเออเฮาแบบฟาร์มได้แล้วฮั่ต้องดักดักทุกคนเพราะว่าอัดัดเองจะถูกไพกก่อนนี่แบบมันจะได้เปียบนอนทุกคนเนาเปิดก่อนได้เปียบเอาด่านสิมีตัวผ่านมาหรือบอทุกคนน่าจะบบูมี่นาะทุกคนเนาะ เอ้ยดักใจเย็นๆทุกคนอ่าใจเย็นๆก่อนมันต้องมีตัวพายมาท่านี้แล้ววะถาเป็นหน้าหนาเนี่ยบอกเลยว่าซองมัดกับแตกเลยเอาจังหวะนี้ไพชิมานี่อดั๊ดเอ้ยเออโบแมนคิดว่าถ้ามาดสิมาเอาจังหวะนี้หน้าหนานตู้มไปบาดหนึ่งตู้มไปเถื่อกซอ,อู๋มึงยังไม่ตายเหลือเชื่อจริงๆมึงยังไม่ตายเหรอเนี่ยโอ้โหยังไม่ตายเชยเลยๆๆ โอ้โหลอดไปเฉยเลยเนาะทุกคนอ่ากอบบบบยังทุกคนนะสงครามบุท่านจบเดี๋ยวเฝล่านับซบทหารทุกคนเดียวเฉลียวใหม่ทุกคนโอ้ยเนาะทุกคนเนาะอ้าเก็บสแต็กไปเรื่อยๆโอ้โหทำมันกับเปิดแดนตี้แล้วทุกคนอ่าเปิดกวดสอบเบิรงทุกคนอ่าประกาศทุกคนเปิดคูมันจะซื้อทุกคนอ่ากวดแมพจะซื้อเออกวดเบิรงคนว่าไปไซมาไซแล้วโอ้ทั้งเล่นเลยกับบวกกันใหญ่เลยอ้าจังหวะนี้เขาก็เคลียร์คลิปเคลียร์ยังโอ้โหสแต็กตอนนี้ก็ได้ไลฟ์มาสมบูรณ์อ้าจังหวะนี้เาก็มาเอาบัฟตัวนี้ทททุุุกกกกกกกคคคคนนนนนนแลลล้ววััััดดเเเยยอออาาาตต่่สิมมีผืบ ถาเปน็นนาฬิกาอีกบาทนี่นาจะซอมมัดก็คือเกาะนะ่าแล้วทุกคนเฮ้ยน,น,นาหนกามาอีกเลยทุกคนจังหวะอยู่ได้น,น,นาฬิาเอาในบาทเลยทุกคนจังหวะน,นี่เรียบลอยทุกคนโอ้โหมัดเดียวเกือบแต่ทุกคนมัดที่ซอมมันแต่เรียบลอยเลยทุกคนโอ้แม่งเกินดอกเตอร์เกินไปโอ้โหยินมันเขามากกับพวกท่านทุกคนเฮ้ยเอ็มเมอร์ลาดาเฮ้ยเกินเฮ้ย,ยไปบวกยังนะเลยโอ้เกิน <c oughs> กระจายหอนโพดเนาะโอ้เอาในบาทเลยเขาเหมีอนสองสามตัวเขาไปบวกขนาดลำพังตัวเดียวนี่เขาไปเอายังโบวายแหละ เกินไปลีถูกเหเอามาจังหวะนี้บา้เข้าไปตูมบาร์หนึ่งทุกคนตูมอีกบาร์หนึ่งตูมบาร์หนึ่งเรียบร้อยทุกคนโอ้โหนักยิงเรามาท oui, ุกคนจังห er. วะน <itu oat S 2> ี้ห uh, oh ัน <t> ส <symbolic> <t weed>. ิ่ลอดบอลลอดบอลลอดบอลบอลลอดทุกคนออ้ยถือว่าโดนเก็บไปทุกคนเนาะมิลิสาเก็บไปเอาจังหวะนี้กัเฮลคืนเฮาเก็บไปทุกคนอ่าขอบคุณเนาะถือว่าแก่เยนให้เอาทุกคน แต่ว่าแบบโคตรมันเลยนะทุกคนเกมเลยทุกคนกับบูมีคำจะมันใหญ่ทุกคนเบิ่งกับมีแต่สิผ่ากับทุกคนตามสิเป็นจิกเลยทุกคนเดียวอ่าว่าเป็นอะไรกันซิว่าคีโมอ่าบอลเลอร่ตาเกมนี่เขาไปลินตัวอื่นนี่เข้ามาฮันดิเขาบอกให้จังหวะนี้นั่นน่ะนั่นน่ะโอ้โหโดนโดนดันออกก่อนทุกคนครับบูมีอันนั้นเล่านี่เล่าน่ะจะบอลหล่อทุกคนเพื่อเนเนี่ยมัดเดียวเลยนะ่ยทุกคนาะโอ้โหแต่ว่าเราสไตล์ยังปวดขาทุกคน ทากิ้นนี่เขาไปลินแบบว่าคลาซิกบอลลืนอนะไดนนี่ตองมีหลายคนว่าอ่าลินกับบอทกํยายังตัวคนเออ <c oughs> ขนาดแต่ลินได้แรงนี่นะยังมีคนว่าอ่าลินกับคนโบกเกง่งนะโอ้ยสเอาสําอีกหนอลินมันกับมีแพรมีชนาอันนี้กันยังแสามาสนาคูตาจะไหนสิให้อยอมหับกันหนอ <c oughs> เอาจังหวะนี้ก็มาดักปลาจิมาบอมีบอตัวมาท่านี้นี่นายจะบอมีทุกคนเขาก็มาเอาคลิปก่อนทุกคนอ่าสแต็กสำคัญที่สุดของอาด้าทุกคนขาดบ่อไรทุกคนโอ้โหทั้งเลนบนกับบวกกันใหญ่เลยจังหวะนี้เอาเอากือห้าทางเขาไปซอยทั้งล่างเนาะเฮ้ยจังหวะนี้แทงเขาเล้วอูไม่บาดหนึ่งกับแตกอีกบาดหนึ่งเดือดลอยทุกคนโอ้โหเอาจังหวะนี้ท่ามาท่ามามัดเดียวโอ้โหบ่อไรทุกคนคิดลงข้าจะได้ทุกคนจ้าบ้าเกือบเป็นระดับได้ไปเนาะทุกคนเนาะ าจังหวะนี้ก็เปิดนันตีเข้าไปจังหวะนี้นนหน้าหนาทุกคนแว่ก่อนโอ้ทุกคนสังเกตทุกคนเกือบแตกทุกคนแต่ว่ากระโบกแตกทุกคนมัดเดียวทุกคนโอ้โ <c> ห <oughs> อาจังหวะนี้แล้วก็ถือว่าหลอดไปทุกคนเนาะนาซีได้ไปหน้านหนาทุกคนเอาซีได้ทีมเข้ากันโอ้โหไลาบีลายขาเลยจังหวะนี้ย,นยินยินเก็บไปเรียบร้อยเฮ้ยออกมากจังหวะนี้ยินตูไม่ปานนึงอีกบัดรเดี่ยวเรียบร้อยทุกคนโอ้โห สองมัดหลวงเลยทุกคนมันจะเกินเลยทุกคนแม่งเกินทุกคนโอ้ยแต่ว่าคนอยู่นอนในกระปากนน็พ้นเลยทุกคนอ่ะอ่ะถือว่าปากตอนผ่ากเก็บนี่ก็ปล่อยแล้วปากไว้ซะทุกคนอาจจะมีเสียงรบกวทกน,กบทกน,น,นทุกคนก็ขอโทษน้ำหนอนทุกคนเนาะอาจจะบ่สะดวกแน่แต่ว่ากาคันสิบ่เฮ็ดคลิปมื้อนี้กอะบ่บมีมือ ถือว่ามีเวลาได้เห็ดนะทุกคนถือว่ามีโอกาสมานีก็แต่ว่าเห็ดมากอาจจะมีเสียงรบกวนนะทุกคนอ่าทุกคนใคที่เบิ่งคลิปเนาะทุกคนเนาะมาฮอดจุดนี้แล้วทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามสอง u t u b e น้เนาะทุกคนเนาะอ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปทุกคนเฮ้ยมาจังหวะนี้มาเอานึงคิวไปแล้วทุกคนจังหวะนี้หนีวับออกทุกคนเออพิเกอร์ออกแหละถือว่าเฮาก็หลอดมาอย่างวิดวัดนะตอนยางวุดวิทนะหลอดเมื่อใดท่านใดว่าเอ้ยอย่าลืมเด้อทุกคนอย่าลืมกดติดตามสอง t u b e เนาะทุกคนเนาะขอจากใจเลยทุกคน ขอจากใจเบอร์นนหนึ่งซับพอร์ตถือว่าเป็นการซับพอร์ตกันเลยกันนะทุกคนอ่ามันกับบอมียังมากมายเพราะแต่กดติดตามเขานั่นเองทุกคนอ่าขอสามีแล้วทุกคนอ่าจากใจเลยนะเขาเนาะอ่าอนาคตอาจจะถามว่ามันดีกว่านี้ก็อาจจะมีผลตอบแทนอยู่แล้วทุกคนบัให้ยเอฟซีติดตามเปล่าเปเลยทุกคนอเออ ยังจะมีแนวตอบมีแนวแทนอยู่ดอกทุกคนอ่าแต่ว่าสองมันพัฒนาไปกว่านี้นะทุกคนสน,นันแรียก็ให้ทุกคนซับพอร์ตอ่ากดติดตามนะทุกคนเนาะอ่าเพื่อให้สองเขาไปต่อหรือว่าให้สองเขาพัฒนาขึ้นกว่านี้นะทุกคนเนาะเอาจากวันนี้เฮาก็มาเก็บสแต็กเก็บเงินก็นไปก่อนทุกคนอ่าอาดัตนี่เนะพราะว่าอาดัตมันเป็นตัวละครที่แบบว่าอ่ากินบัพ่อนะทุกคนอ่ะเขากินจะได้กับบัวพ่อกินบัพ่อนะแบบ เครื่องจ้ำแล้วเราก็ยังสแต็กบะจ้ำนะก็ยังไปหากินต่อเลยยังหาัถูกมานาฟาร์มต่อคือเก่านะทุกคนโอ้แต่ว่าเด็กหน่อยลูกล้านอยู่นอนในกับบนแท้บนว่าเอ้าบนไก่มันบนไปสายทุกคนอ่าเอาบุจักหายบุจักยังกันแหละลูกล้านในนอนทุกคนประมาณซีฮาร์ปีแหละแต่ว่ามันซอนะเอ้ยมาจังหวะนี้ยินทุกคนอยู่ในนี้เรียบร้อยทุกคนมัดเดียวเออซองมัดทุกคนโอ้โหจังหวะนี้ว่าจะเอานางยิงเราทุกคนนางยิงเราเอ้ยเอาบุมีพี่เกิดทุกคนถ้ามีพี่เกิดเนี่ยพี่เกิดไปแล้วกระทุบนี่เรียบร้อยเลยทุกคน แต่ว่าถือว่าลอดไปอักเปอน์ปิงทุกคนเอาแต่ว่นนี้เขมาดันคิปขึ้นไปคือเก่าเนาะสำหรับการเดินเกมของเบนโดนเงยประมาณนี้ก่นะดักดักลก็อ่ะเอาคิปเอาคิปเลยเพราะว่าคิปนี่มันได้ไลนอ่าสแต็กมันไดรลได้ไวเนาะกคอ่าเขาตีคิปเพราะว่าคิปมันไล่ตัวเด้อ่าตีตัวหนึ่งแห้าไดทุบมันก็ได้ซไปแล้ว er out, parole, ทุกคนแต่วนี้เ็มาดักทุกคนบูมีตัวมาเลยทุกคนบูมีตัวผ่านมาเลยขางว่ามีตัวผ่านมาีเดียบลอยเลยทุกคนแต่ว่าบูมีตัวผ่่าาานนนนนนมเเคคคััอแลลล้้้ววกิปปตีืดขึไ อ่าลินดันเล่นดันลิปขึ้นไปเอ้ยคีดววาเอ็มมือและดาสิไปทุกคนโบไปกันแล้วทุกคนเนี่ยบับกันเดยนีทุกคนอ่าตอนนี้มันแจ้าสวยมานานแล้วกนนั่นแหละกันนายจะเป็นสวยคูดาวเนี่ยทุกคนเออเอามาจากว่านี่กวดบึงทุกคนอ่ากดอันตีเขาไปทุกคนมันลายตัวเกินทุกคนฮะก็เลยบุกเขาไปทุกคนเขาไปกันนาจะบ่นเหลอทุกคนฮะก็เลยถอยออกมาก่อนเอ้ยทางน้นกระบวกกันใหญ่เลยจังหวะนี้เขาไปเลยเขาไปสวยเพื่อนก่อนจังหวะนี้จะไงเอ้ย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 โอ้โหเขามาพิชทานทุ เอาไปเติมทะลังกับใดเถอะคนจังหวะนี้โอ้โหแล้วเขาบาดมาเลยจังหวะนี้พี่เกย์เขาไปเลยตูมไปบาดนึ่งตูมไปเตอรซ้อนเหยับลอยทุกคนโอ้โหซองบาดซองคิวเถอคนเอ้าจังหวะนี้ชุดไทยแล้วเขากับบอลหล่อนะเนกับบอลเป็นยังทุกคนถือว่าอ่าบอลลูปเฮานะเถอะคนเนาะถือว่าคุ้มค่าอยู่ทุกคนเฮาไดซองเถอคนเอออัดใดซองคิวเถอคนอ้าวจังหวะนี้จะได้ทีมฮาสิจบไปเลยปะลือแนวใดนะทุกคนเนาะอ่าแต่มาจังหวะนี้เขาเกิดเกย์ขึ้นมาเลยเถอะคนอ่าเดี๋ยวมาเอาอ่า คลิปตัวนี้ตัวคนเอาขึ้นไปเลยอา่านเดียวมาตีหลอดทุกคนเออลืมลืมว่าเอาคลิปตัวคนเอาหลอดนั่นแหละทุกคนเออวอล์อกมือ,อถือกันนะโอ้ยฝากเกมจะเสียงแหบไปทุกคนเอออย่าลืมกดติดตามนเรื่อเห็นใจกันนะตัวคนนี้ฝากเกมจะเสียงแหบไปเลยทุกคน <c oughs> มาจาังหวะนี้เขาก็ได้หลอดขึ้นมาแล้วทุกคนจะได้เออหลอดนัเขาไปละลบนี่เอาทาัา้งนั้นกับโซลามุนกันยังเลยเ็าก็เปิดนั้งตีครูกันเนาะทุกคนเนาะอ่าครูเขาไปแล้วเขาก็ออกมาคืนตอนนี้เขาออกกาะกันเวทใน่ทุกคนประวัติแทงเราแห้งเนาะทุกคนเนาะแล้วก็นั่นนะเราแห้งน่ เอามาจังวหวะนี้จัได้ทีมเฮาฮาโอกาสเข้าไปเลยโอ้เอ็มมือรัดาเขาไปแล้วจังหวะนี้โอ้โหถอยออกมาคืนทุกคนมีอ่านาหนา้าทุกคนเอาจังหวะนี้เขาไปแล้วทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเปิดเง่ามือเขาไปแล้วอ่วยายเปิดคาาวามมือเขาไปแล้วเฮ้ยบวกกันใหญ่เลยทุกคนเฮาฮาจังหวะเ,เขาไปทุกคนจังหวะนี้พี่เกอเขาไปตูโบ้ถือทุกคนโอ้ถือวาครับรอแตก่ก่อนจังหวะเฮาก่ะเฮ้ย <c> ป <oughs> <c oughs> เสียงจนแหบเลยทุกคนนาะ แต่ว่าเหาก็ได้อ่าคิวยูโดลลาไปคิวหนึ่งทุกคนสุดท้ายเลยอ่าทีมเอาก็จบไปได้ทุกคนือว่าสนากันมาอย่างรูเดือดเลยทุกคนโอ้ยเกมนี้เป็นเกมที่แบบว่าคโคตรโหดไดเลยทุกคนเนาะเอาทุกคนสหรับคลิปนี้เนาะทุกคนเนาะกับด้เอ็มอีพีไปทุกคนเนาะเขาจดย์น้องเปตานีทุกคนอ่อาอย่าลืมอ่ากดติดตามสองยูทูบเนาะทุกคนเนาะเผื่อสิบุภาสคลิปหน้าคลิปใหม่ทุกคนอ่นนอาสหรับคลิปนี้กับ จบเมืองธาน,ทนีทุกคนตัวเขาเกือได้14คิวไปแล้วกันี b <c oughs> ีก็เป็นของเขาทุกคนโอ้ยเนาะเจ็บคอเจ็บคอทุกคนฝากเกมจะเจ็บคอนี่เอาทุกคนไปบายขอบใจหลายๆเด้อที่เบิ่งคลิปนี้ท่านจบนะทุกคนเนาะ